กินข้าวพี่น้อง ป่นกะปูคือเก่าหั่นล่ะ กับปลาแห้ง นี่ เรื่องเมื่อคืนนี่ ปิดท้าย บักหุ่งสุก ปลาแห้งพุ้นล่ะ คักดี แซ่บๆ มา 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 กินข้าว กินข้าว ข้าวเช้า ง่ายแก่ คัก แซ่บ นี่ครับ ลวกผักกาดขาว น้ำก่อน เข้าลงทางเลย สมัคร ปลาสงคราม ตัวใหญ่ จ้ำแจ่ว มา กินไปเลยก็แซ่บไปเบิด ก็จะมีแนวกิน ลวกผักมันคัก มันเปื่อย มาแล้ว กินเดี๋ยว ต่อก็มีแบบ เออ มันจะมาเอาไปแห้ง คัก ต้มมะโน ต้มกะปู เกือบเปาะ แซ่บ มา มา เฮ็ดหลายอย่าง เราไปเอาเงี้ยว เงี้ยวหัวงูออก ขนเฟืองให้มันกินยามมื้อแลง กลับมาก้นนานพัก เอ้า หลายอย่าง <coughs> ลงกันแล้ว จะกินข้าว น้ำกินข้าวบัดนี้ ว่าสิขึ้นวัดด่านอยู่เรื่อยๆ <coughs> มื้ออื่นบ่ ว่ามีเงินอยู่สองมื้อ วันเสาร์กับอาทิตย์ ได้คือเก่าละ ยาเพิ่นคือเก่า ที่หักโคตร แต่ว่าไปจาเพิ่นมันก็คือเก่าหั่นล่ะ เอาเลย แซ่บไปเด้อ บ่ จำนี่ล่ะ